สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของ โตโยต้า มาเจสตี้ 2025 รถ MPV สุดหรู 11 ที่นั่งที่ผสมผสานทั้งความสะดวกสบายสมรรถนะ และความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวหรือรถเพื่อการเดินทางธุรกิจคันนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก โตโยต้า มาเจสตี้ 2025 มา พร้อมเส้นสายการออกแบบสไตล์ใหม่ของ Toyota ดูใหญ่หรูและโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมที่สร้างความรู้สึกพรีเมียมทันทีเมื่อเห็นครั้งแรกไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยว มาพร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความหรูหราเส้นสายตัวถังดูปราดเปรียว และทันสมัยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเพิ่มความสะดวก เวลาจอดในพื้นที่แคบล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ช่วยให้ลุคโดยรวมดูสง่าด้านท้ายออกแบบเรียบหรูด้วยไฟท้ายเลดและสปอยเลอร์เล็กๆ ให้ความรู้สึกเหมือนรถตู้ระดับ Car User หรูหราไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา ด้านสมรรถนะ Majesty ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2 8 ลิตรจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้การเร่งที่นุ่มนวลและแรงบิดเหลือเฟือไม่ว่าจะวิ่งในเมือง หรือขับทางไกล พร้อมผู้โดยสารเต็มคันระบบการสะเทือนปรับจูนมาเพื่อความสบายเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีการทรงตัวมั่นคงเข้าโค้งไม่โคลงเคลงจนเกินไป อีกทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังถือว่าประหยัดสมเหตุสมผลเหมาะทั้งใช้ในครอบครัว และผู้ประกอบการที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า เข้ามาดูภายในบอกเลยว่านี่คือจุดเด่นที่สุดห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งหรูด้วยเบาะหนังนุ่ม นั่งสบายรองรับได้ 11 ที่นั่งปรับรูปแบบ ได้ตามต้องการเบาะกัปตันซีทแถวกลางให้ความรู้สึกเหมือนนั่งชั้นธุรกิจมาพร้อมหน้าต่างบานใหญ่ และไฟ Ambient Light ที่ทำให้บรรยากาศดูโปร่ง และสบายโตโยต้ายังใส่ฟังก์ชันครบครันทั้งจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่อง USB หลายตำแหน่งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซน และฉนวนกันเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบ Storage ภายในรถจัดวางอย่างฉลาดใช้งานสะดวก และวัสดุภายในมี คุณภาพแน่นหนาตามสไตล์โตโยต้า ด้านความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดามีถุงลมนิรภัย รอบคันระบบเบรก ABS พร้อมมีบีดีระบบควบคุมการทรงตัวเตือนการออกนอกเลนและกล้องมอง หลังจัดเต็มเพื่อความมั่นใจทั้งครอบครัวและผู้โดยสาร สำหรับราคา โตโยต้า มาเจสตี้ 2025 จัดอยู่ในกลุ่ม MPV ระดับพรีเมียม โดยราคาเริ่มต้นประมาณ 3.5 ล้านบาท ในตลาดไทย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถึงแม้ จะไม่ใช่รถราคาถูกแต่ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยความสบาย และความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของโตโยต้าก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากครับ นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ โตโยต้า มาเจสตี้ 2025 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ms Auto Review แล้ว เจอกันใหม่ กับรีวิวรถรุ่นต่อไปครับ